รถเป็นยังไงบ้างครับ
รถไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ใช้ได้ปกตินะครับ
ใช่ค่ะไม่มีซ่อมไม่มีอะไรเลยค่ะ
นะครับ
ทุกอย่างปกติค่ะ
เชฟโรเลตนะครับ
ค่ะ
คุณธนาบดีซื้อเงินสดราคาไม่แพงนะครับราคาจับต้องได้เชฟโรเลตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นรถที่ขับรถดีขับขับดีไหมครับ
ขับดีค่ะ นิ่ม
เครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยเสียนะครับตั้งแต่ผมขายเชฟโรเลตมาเป็น สามสิบสี่สิบ คันเนี่ย โซนิกเครื่องกับเกียร์ไม่ค่อยเสียนะครับจะมีอะไหล่แค่บางตัวที่สึกหรอตามใช้งานเราก็ต้องเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับแล้วก็อะไหล่ก็ไม่แพงราคาเท่ากับอะไหล่ญี่ปุ่นเลยสวัสดีครับพี่ธนวดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ธนวดีมาซื้อรถ CHEVROLET SONIC จากร้านซันออโต้นะครับเป็นเงินสด
ค่ะ ค่ะ
นะครับฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ออกรถไปเนี่ยรถใช้เป็นยังไงบ้างครับใช้ไปกี่กิโลแล้ว
รถ ใช้ไป เจ็ดพัน กิโล
ใช้ไป เจ็ดพัน กิโลแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะวิ่งต่างจังหวัดมาสี่รอบแล้วค่ะรถ
ภายในกี่เดือนครับเนี่ย
ยัง ถ้าตีรวมๆแล้วยังไม่ถึงสองเดือนเลยค่ะ
ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้ววันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
คือมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะคือเขามีโปรโมชั่นที่ว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องภายใน
กับที่ร้านซันนะ
ห้าพัน กิโลค่ะ
รถเป็นยังไงบ้างครับ
รถไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ใช้ได้ปกตินะครับ
ใช่ค่ะไม่มีซ่อมไม่มีอะไรเลยค่ะ
นะครับ
ทุกอย่างปกติค่ะ
เชฟโรเลตนะครับ
ค่ะ
คุณธนาบดีซื้อเงินสดราคาไม่แพงนะครับราคาจับต้องได้เชฟโรเลตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นรถที่ขับรถดีขับขับดีไหมครับ
ขับดีค่ะ นิ่ม
สภาพรถเชฟโรเลตนะครับเครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยเสียนะครับตั้งแต่ผมขายเชฟโรเลตมาเป็น สามสิบสี่สิบ คันเนี่ยโซนิกเครื่องกับเกียร์ไม่ค่อยเสียนะครับจะมีอะไหล่แค่บางตัวที่สึกหรอตามใช้งานเราก็ต้องเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับแล้วก็อะไหล่ก็ไม่แพงราคาเท่ากับอะไหล่ญี่ปุ่นเลยเป็นบริษัทของเชฟโรเลตนะครับยังขายอะไหล่อยู่นะครับถ้ามีอะไหล่เทียมอะไหล่เก่าอะไหล่นอกเยอะแยะไปหมดราคาไม่แพงนะครับนะฮะใครที่ยังกลัวรถมือสองกลัวเชฟโรเลตนะครับแวะมาดูรถที่ร้านซันออโต้ได้ราคาไม่แพงคุณภาพดีนะครับขอบคุณวันนี้ขอบคุณพี่ธนบดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับที่ให้เกียรติมา
ค่ะ
ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
ค่ะ
มาช่วยรีวิวให้รถให้ด้วย
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แบบดีจริงๆค่ะ ไม่ได้โกหก <laughs> ขับสบายเลยไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรเลย
ถ้ามีเพื่อน ถ้ามีมีเพื่อนจะซื้อรถราคาไม่แพงจะแนะนำไหมครับ
ค่ะ จะแนะนำค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับ เชฟโรเลตนี่ไปดูมาราคาถูกกว่ารถยี่ห้ออื่นเนาะ
มันใช่ค่ะ พอมันราคาจับต้องได้ค่ะ ไม่แพงสำหรับคนที่แบบว่าผู้หญิงทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับคือเชฟโรเลตก็นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับราคายังถูกอยู่นะครับรถพิสูจน์ตัวเองแล้วว่ารถมีอะไหล่เยอะมาดูรถมือสองสภาพดีเชฟโรเลตที่ซันออโต้ก่อนนะครับก่อนที่ราคาขยับขึ้นขอบคุณมากครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ
ค่ะ